สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะหยินจะมาพูดถึงทริปที่หยินได้ไปเที่ยวที่อเมริกามานะคะ ได้มีโอกาสไปเดินทางท่องเที่ยวในหลาย ๆ ที่ในอเมริกาเนาะ แต่ว่ามีความตั้งใจเลยที่แบบอยากจะลองไปหาหินคริสตัลแหละ เอากลับมาฝากคนดู มีหลายคนที่แบบ message เข้ามาถามหยินในเพจนะคะ ว่าแบบอยากจะได้หินคริสตัลจังเลย มีอะไรที่แนะนำไหมหรือที่ไหนแนะนำไหม พอดีไปเที่ยวที่พอร์ตแลนด์นะคะ ที่นั่นนะมีร้านที่เป็นร้านของฝากนะคะ ที่เป็นร้านเกี่ยวกับหินคริสตัล เกี่ยวกับสัตว์สตาร์เกี่ยวกับด้าน energy เกี่ยวกับพลังงานแบบ 100% เต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหอมระเหย เป็นชา เป็นหิน หรือผลิตภัณฑ์เหมือนทำให้เรามีพลังงานที่ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งใบเสจมีหลากหลายมากๆเลย ก็คือจะมีร้านขายอะไรแบบนี้เยอะมากเลย อยากจะแบบให้มีที่ไทยมากเลยนะ อยากจะเปิดเองเลยแบบเหมือนมีเป็นหินรอมากมายเลยแบบ แล้วพนักงานนะคะเขาก็จะแบบเรียกมาดูเธอเนี่ยมาดูซิมาดูซิอันเนี้ยนะมันเจ๋งมากเลยนะเขาก็จะแบบเอามาส่องไฟให้ดูเธอเห็นไหมมันเป็นแบบนี้นะ อันเนี้ยแร่อันเนี้ยนะเขาเอาไปบดเป็นยานะแก้โรคปวดท้องเขาเต็มใจที่จะให้ความรู้แล้วเขาก็ดูสนุกกับงานของเขานะรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยค่ะ ที่ได้พบกับร้านที่เราก็สนใจอยู่ด้วยเนาะเป็นร้านของฝากที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องคริสตัลเรื่องพลังงาน แล้วคนขายเองเขาก็มีความสุขกับงานที่เขาทำมันเป็นประสบการณ์ที่ดีเลย ที่จะเอามาฝากทุกคนกันนะแล้วก็สำหรับที่นั่นนะยินรู้สึกว่า spiritual เป็นเรื่องปกติสำหรับพวกเขาเลยเหมือนเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าถึงได้เรื่องที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วไม่อยากให้เชื่อมโยงการเป็น spiritual เข้ากับศาสนาใดศาสนาหนึ่งเลย จริงๆการเป็น spiritual ไม่ใช่การเป็นศาสนานะคะ หรือการนับถือเป็นลัทธิอะไรเลย แต่เป็นเพียงความเข้าใจค่ะ ที่เรามีกับโลก มีกับพลังงาน มีกับสิ่งรอบๆตัวเรา เป็นความเข้าใจที่ว่าเมื่อมีสิ่งหนึ่งขึ้น ก็ต้องมีอีกสิ่งหนึ่งอย่างเช่นมีกลางวันก็ต้องมีกลางคืน ถ้าสมมตินะโลกเรามีแต่เรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นน่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้เรียกว่าสิ่งที่ดี ถ้ามันไม่มีสิ่งที่ไม่ดีถูกไหมหรือถ้าโลกเรามีเต็มไปด้วยความรัก แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งนี้เรียกว่าความรัก ถ้าเราไม่เคยเจอความโกรธ ถ้าเราไม่เคยเจอความเกลียด หรือถ้าเราไม่เคยโมโหใครเลย เราจะรู้ได้ไงว่าเรารักคนเป็นล่ะ เพราะฉะนั้นการที่มีสิ่งหนึ่งมันถึงมีอีกสิ่งหนึ่งเสมอ มันเป็นความเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติว่าทำไมมันต้องมีสิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตเราล่ะ หรือทำไมมันต้องเป็นแบบที่มันเป็นในตอนนี้ เหมือนเราเริ่มที่จะเข้าใจแล้วเริ่มที่จะเชื่อมโยงมันได้ว่าบางทีสถานการณ์เลวร้ายในชีวิตเราค่ะทำไมมันถึงเกิดขึ้นหรอ เราจะต้องเรียนรู้อะไรจากมัน หรือเขากำลังพยายามสอนอะไรเราอยู่ มากกว่าที่เราจะมองว่าแย่จังเลยทำไมสิ่งนี้ต้องมาเกิดกับฉันด้วย ฉันไม่อยากให้อันนี้มันเกิดกับฉันเลย ฉันไม่อยากเจอเรื่องไม่ดีเลยทำไมเรื่องซวยๆต้องมาเกิดกับฉันตลอด อันนั้นอะเราจะไม่ได้เรียนรู้แล้วเราจะไม่ได้เติบโตอะไรเลยนะ แต่ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่สามารถเชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างได้ค่ะ ว่าเอ๊ะสิ่งนี้มันต้องการจะสอนอะไรเรานะหรือเราจะเรียนรู้และเติบโตให้สวยงามขึ้นได้ยังไงจากสิ่งสิ่งนี้ ทุกอย่างค่ะ เชื่อมโยงกันทุกอย่าง connect กัน ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นก้อนหินสักก้อนหนึ่งหรือแม้กระทั่งคนกับคนก็เราก็สามารถ connect กันได้ สิ่งของต่างๆที่อยู่ในร้านเหล่านี้ค่ะ มันจะมาช่วยเสริม มันจะมาช่วย support เราให้เรารู้สึกว่าเรามีพลังงานที่ดีขึ้นได้ยังไง เดี๋ยววันนี้จะพามาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับน้องๆหินที่พามากลับมาด้วยนะสำหรับใครที่อยากได้ก็ไปดูได้ในเพจ AWK Journey นะคะ แล้วก็หยินก็ได้ล้างพลังงานนะคะ เคลียร์พลังงานให้ การเคลียร์พลังงานเนี่ยค่ะ ขอพูดสั้นๆ นิดนึงให้ฟังแล้วกันนะคะ มันจะมีได้หลายวิธี สมมุติว่าเป็นหินที่แบบเป็นคริสตัล cluster แบบนี้นะคะ เขาเพิ่งออกมาจากเหมืองอย่างเงี้ยค่ะ หินเขาอาจจะรู้สึกแบบเสียขวัญตกใจ หยินก็เลยรวบรวมนะคะ หินทั้งหมดที่ซื้อมาค่ะ ลงไปฝังในดินนะคะ เพื่อที่จะให้พื้นดินเนี่ยค่ะปลอบประโลมพวกเขา แล้วก็หลังจากที่ฝังดินไปแล้วนะหยินก็เอาออกมาแล้วก็ได้ชาร์จพลังงานด้วยเสียงนะคะ แล้วก็ใช้ white sage เพื่อที่จะให้ปัดเป่าสิ่งไม่ดี ถ้าใครเคยเห็น white sage เนี่ยก็จะเป็นสมุนไพรที่ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยเขามีความเชื่อว่าสามารถไล่สิ่งไม่ดีพลังงานไม่ดีไปได้ แล้วก็หยินก็จะมีการทำ moon bath ให้ทำ sun bath ให้นะคะ ก็คือเป็นการอาบแสงจันทร์แล้วก็อาบแสงแดดนะคะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็เข้าไปดูได้เลยที่ AWK Journey ค่ะในเพจ Facebook ของหยินเองหยินจะทำเป็นอัลบั้มไว้ให้นะคะ รวบรวมเอาไว้ให้หินแต่ละชนิดที่นำมา แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาดูเพื่อที่จะรู้ว่าหินแต่ละชนิดมีคุณสมบัติยังไง แล้วเราถูกใจกับแบบไหน เราอาจจะไปหาซื้อเองก็ได้นะ ถ้าสมมติว่าไม่ทันหรือยังไม่ถูกใจ
วันนี้นะคะก็จะพามาดูหินที่หินได้มาจากพอร์ตแลนด์เราจะเอามาให้ดูเร็วๆกันทีละตัว อันนี้ รู้จักกันดีอยู่แล้ว อันนี้ก็คือ rose quartz นะคะ สีอันนี้อาจจะดูไม่เข้มนะ แต่ของจริงมันเข้มกว่าในกล้องนะคะ มี rainbow อยู่ข้างในด้วย ตัวเขาเองอะค่ะจะเป็นหินของความรักหรือหินของ heart จักระก็คือจักระหัวใจเนาะ เพราะว่าจักระที่เป็น heart จักระเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสีชมพู สีเขียว แล้วก็สีทองนะคะ ให้เราเป็นคนที่รักตัวเองได้มากขึ้น ดึงดูดความรักได้มากขึ้น เกี่ยวกับ self love ด้วยนะ แล้วก็เกี่ยวกับการที่เราจะมอบความรักให้กับคนอื่น เป็นหินแห่งความรักอันหนึ่งที่ทั้งเรียกความรักแล้วก็สร้างความรักให้กับตัวเอง turquoise เนี่ยเป็นหินที่ชาวอินเดียแดงเขาแบบนิยมใช้มากๆเลยนะ ชาวอินเดียแดงเนี่ยค่ะเขาจะใช้ turquoise ประกอบในพิธีกรรมหลายๆ พิธีกรรมของเขานะ เชื่อว่าเป็นหินแห่งปัญญา ก็คือนักบวชชาวอินเดียแดงเนี่ยเขาจะเชื่อว่า turquoise ค่ะเป็นหินของจักรวาลที่สามารถที่จะทำให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลนี้ได้เมื่อสวมใส่นะคะ เขาจะใช้ในการบูชาหรือในการทำนาย แล้วก็เขายังบอกอีกนะคะว่า turquoise เนี่ยจะช่วยส่งเสริมพลังอำนาจของเจ้าของ แล้วสีของ turquoise เนี่ยค่ะก็จะบ่งบอกถึงสุขภาพของเจ้าของที่สวมใส่อยู่ มันจะมีการเปลี่ยนสีในการที่แบบเอ๊ะสุขภาพเราดีหรือสุขภาพเราไม่ดีสีมันซีดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วยปกป้องคุ้มครองเจ้าของจากเรื่องที่ไม่ดีหรือความล้มเหลวต่างๆ สีฟ้าเนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่แบบจักระของลำคอหรือ throat จักระด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารติดต่อค้าขายเจรจาสองอันนี้ น่ารักมากเลย พวกนี้จะเป็นเหมือน aura quartz นะคะ จริงๆ แล้วเป็นควอตที่ถูกทำสีด้วยพวกไทเทเนียมหรือทองหรือทองแดงอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปเผาในความร้อน ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่หยินจะนำหินทั้งหมดเนี่ยมาอัดวิดีโอค่ะ หยินก็เอาไปฝังดินให้เขาได้เยียวยากับพื้นดินด้วยสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เขาได้กลับไปสู่สภาพที่สมบูรณ์ที่สุด หรือว่าพลังงานที่ดีที่สุดของตัวเขาเอง เหมือนเป็นการเคลียร์พลังงานให้เขาด้วยเหมือนกัน อันนี้นะคะออร่าพวก aura quartz อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะบอกว่าถึงแม้จะเป็นหินที่ถูกทำสีด้วยเทคนิคพิเศษนะคะ แต่ก็พวกประกายที่เป็นรุ้งเนี่ยทำให้พลังงานของหินสูงขึ้นอย่างมากนะคะ ช่วยปรับจูนเคลียร์จักระต่างๆ เชื่อมต่อให้เข้าถึงพลังงานที่สูงขึ้นกว่าเดิมด้วย แล้วดูอย่างสีของเขาเนาะก็จะเป็นสีของจักระด้านบนซะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นพวก crown จักระหรือว่าพวก throat จักระนะคะ หรือ heart จักระสีจะออกฟ้าเขียวม่วง ทำให้เรามีสมาธิลึกขึ้นค่ะ เป็นหินแห่งความสงบ ลดความตึงเครียด ช่วยขจัดพลังงานที่ไม่ดีค่ะ แล้วก็ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันกับคนรอบๆตัวเนาะ คือจริงๆเขาสีน่ารักออกทางม่วงๆเข้มๆนิดนึง อันนี้เป็นแบบผลึกเป็นคลัสเตอร์นะคะ เป็น amethyst ค่ะ amethyst เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าก็คือด้านบนเป็น crown จักระ amethyst เนี่ยจะช่วยเรื่องสมาธิ เรื่องขจัดความคิดด้านลบ บาดแผลทางอารมณ์ ความโกรธ หรือว่าความเครียดทำให้จิตใจสงบนะคะ แล้วกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์กระตุ้นการเรียนรู้ เขาบอกว่าบางทีเอา amethyst มาวางไว้ใต้หมอนเนี่ยจะช่วยให้หลับสนิทขึ้นด้วยค่ะ แต่ว่าอย่างน้องคนนี้อาจจะไม่แนะนำให้วางใต้หมอนเนาะ เพราะเขาเป็นคลัสเตอร์มันจะแตกหรือบินได้ง่ายนะคะ อีกอย่างการเป็นคลัสเตอร์เนี่ยค่ะ เป็นพวกแบบมี point อย่างเงี้ย บางทีเขาจะกระจายพลังงานออกมาได้ดีนะคะ ซิทรินอันนี้ก็เป็นคลัสเตอร์เหมือนกันชิ้นใหญ่เลย อันนี้เป็นแบบสีธรรมชาติของเขานะคะ จะออกสีเข้มๆนิดนึง ซิทรินเนี่ยจะเป็นหินของจักระทั้งสองจักระก็คือจักระ sacral จักระที่อยู่บริเวณท้องน้อยเนาะ แล้วก็ solar plexus อยู่บริเวณเหนือสะดือออกมาเนี่ย ที่มีสีเหลืองหรือสีส้มเนี่ยค่ะ สามารถใช้ซิทรินได้ทั้งนั้นเลย จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นใจด้วยนะ เกี่ยวกับเรื่องเงินทองก็ได้ ซิทรินก็เป็นหินที่เรียกเงินได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นหินที่ช่วยเติมความสุขนะคะ ความสำเร็จในชีวิต ความรุ่งเรืองในอาชีพ ความสร้างสรรค์ แล้วก็มีความปกป้องคุ้มครอง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะว่าเป็นเกี่ยวกับจักระที่เป็นจักระช่วงท้องเนี่ยจะเป็นจักระที่เน้นไปเรื่องของความมั่นใจด้วยเหมือนกัน แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเดินทางอยู่ในทางสายกลางนะ ทำให้เราอยู่กับความเป็นจริงได้มากขึ้น อันนี้ค่ะ เหมือนกับ amethyst นะคะ ที่เขาเป็นคลัสเตอร์ อันนี้เขาก็จะกระจายพลังงานได้ดี เวลาซิทรินทำสีบางทีมันก็จะออกทางเหลืองมากกว่านี้ อันนี้จะออกเข้มๆนิดนึง เป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วมาถึงหินก้อนนี้ค่ะ อันนี้คือ Labradorite นะคะ จะมีประกายเป็นแบบสีน้ำเงินอมเขียวอยู่ข้างในเนาะ สะท้อนอยู่วิบวิบแวบแวบนี่ น่ารักมาก Labradorite นะคะ จะเป็นหินที่เป็นจักระด้านบนอีกเช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นแบบก็จะเป็นแบบสีเขียว สีทอง สีฟ้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอเป็นอย่างเงี้ยเขาจะแบบกระตุ้นจินตนาการ เกิดความคิดใหม่ๆ การมองโลกด้านบวก แล้วก็ทำให้เราอะ balance ได้ดีขึ้น รวมถึงป้องกันพลังงานด้านลบนะคะ และยังเป็นหินของตาที่3ด้วยนะ ทำให้เหมือนมีความหยั่งรู้ภายใน แล้วก็มีปัญญาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง เหมาะกับการใช้นั่งสมาธิ แล้วก็ทำให้เกิดความสมดุลระหว่างความคิดและการกระทำ ช่วยลบบาดแผลที่ไม่ดีในวัยเด็กได้ด้วยนะ ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็น Iron Pyrite Iron Pyrite เนี่ย จริงๆเขาบอกว่า สามารถที่จะ ช่วยดึงความเป็นผู้นำหรือพลังงานของเพศชายของเราออกมาได้นะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าผู้หญิงจะใช้แล้วมันจะแบบกลายเป็นแบบเรากลายเป็นคนแมนๆอย่างนี้นะ แต่ว่าตัวเขาอะแค่สัมผัสอะก็จะรู้สึกว่ามีความร้อนมี energy อยู่ในนั้นเลยอะมันค่อนข้างที่จะเป็นหินที่พลังงานสูงเช่นเดียวกัน แล้วก็ช่วยเปิดจักระของ solar plexus นะคะ solar plexus เนี่ยจริงๆมันคือจักระช่องท้องเนาะ เป็นเรื่องของความมั่นใจ เป็นเรื่องของความรู้สึกความคิดสร้างสรรค์ ความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเหมาะกับใครที่กำลังมองหาหินที่จะมาตอบโจทย์ด้านของความมั่นใจอยู่ด้วยเนาะ รวมถึงเรื่องเงินนะคะ ตัวนี้สามารถใช้คู่กับซิทรินได้หรือ Tiger Eye ได้นะคะ หรือ Green Aventurine ก็ได้ สามารถใช้คู่กันได้เพื่อดึงดูดเรื่องเงินเข้ามา แล้วก็การที่เราเอาไพไรต์มานั่งสมาธิด้วยเนี่ยค่ะ ก็จะสามารถช่วยให้เคลียร์จิตใจ แล้วก็ทำให้มีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นได้ เหมือนแบบสามารถบรรลุเป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ว่าหินที่เป็นลักษณะของที่เป็นเงินเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไพไลท์หรือเป็นเฮมาไทต์ไม่อยากให้เอามาติดตัวนานๆนะ หรือใส่เป็นแหวนเป็นแบบเป็นกำไลอะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีเราไม่มั่นใจว่ามันมีสารที่มันเป็นเหมือนโลหะหนักที่อยู่กับเขาด้วยหรือเปล่า ทำให้แบบการที่เราอยู่กับเขานานเอาใส่ไว้ติดตัวตลอดเนี่ยค่ะ มันอาจจะทำให้มันซึมเปื้อนเข้าสู่ในกระแสเลือดก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือใช้เป็นลักษณะของการวางเพื่อดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเป้าหมายที่เราอยากให้บรรลุหรือว่าเป็นเหมือนเรื่องของความสำเร็จเรื่องเงินก็ได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบแนะนำให้กำไว้นานๆ หรือติดตัวไว้นานๆ แต่นั่งสมาธิด้วยก็ได้นะ มันเป็นเวลาสั้นๆเนาะ Red Jasper ค่ะ หินสำหรับรูทจักระนะคะ จะเป็นเม็ดเล็กๆ อย่างนี้ มีสีแทรก มีทั้งสีดำแล้วก็สีแดงนะ ช่วยทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นคงในจิตใจมากขึ้น ทำให้ระบบหมุนเวียนในเลือดเนี่ยดีมากขึ้นด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นหินของจักระรูทใช่ไหม มันก็จะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงในจิตใจ รู้สึกปลอดภัย เป็นหินแห่งการป้องกัน แล้วก็ คุ้มครองให้พ้นจากอันตรายอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของระบบของร่างกายระบบสืบพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยทำให้สมดุลมากขึ้น หรือทำให้มันหมุนเวียนได้ดีมากขึ้น แล้วเขายังบอกว่าเป็นแบบหินที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นด้วยนะ อันนี้มีเจอแค่1ก้อน เป็น Snowflake Obsidian ปกติเนี่ยเราจะเจอแต่ Obsidian ทั่วไป แต่ก้อนเนี้ยเขามีบิ่นนิดนึง แต่สามารถใช้งานได้ตามปกตินะ คือเขาก็ยังมีประสิทธิภาพของเขาเหมือนเดิมแหละ เพราะว่าเวลาที่หินแตกนะคะ หินบอกไว้นิดนึงสำหรับคนที่มีหินที่เป็นก้อนๆ ถ้าสมมุติเขาแตกเนี่ย ถ้าเป็นเครื่องประดับเนี่ยอาจจะไม่แนะนำมาให้มาใช้ซ้ำ แต่ถ้าเป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเอาเขาไปฝังดินเพื่อเยียวยารักษาให้พลังงานของพื้นโลกพื้นดินเนี่ยค่ะช่วยรักษาเขา อันนี้อินก็เอาไปฝังดินรวมกันมาทั้งหมดเลยเนาะ เพราะว่าแบบเป็นการช่วยเยียวยาพวกเขาด้วย อันนี้จะเห็นว่าเป็นจุดขาวๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเป็นหินแห่งการป้องกันเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นหินของรูทจักระด้วยเหมือนกันนะ อันนี้จะทำให้เรารู้สึกมั่นคงในจิตใจ แล้วก็สามารถเคลียร์พลังงานที่ไม่ดี การมองโลกแง่ร้ายโดยส่วนตัวเนี่ยยินใช้ Black Obsidian เนี่ยในการเคลียร์พลังงานให้หินอื่นๆด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็มันยังช่วยแบบขจัดด้านไม่ดีในตัวของเราได้ด้วยอะค่ะ เหมือนพวกไอ้พฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสม ถ้าสมมุติใครอยากจะเลิกอะไรบางอย่าง เช่นแบบมีการ addict บางอย่างเนาะ ช่วยลดพฤติกรรมที่ไม่ดีได้เหมือนกัน ปกติอะค่ะยินจะใช้พวก Black Obsidian กับ Black Tourmaline ในการเคลียร์พลังงานอยู่แล้วนะ เป็นหินอันนึงที่จำเป็น แต่อันเนี้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเหมือนกัน ตัวยินเองก็มี Black Obsidian ธรรมดานะคะ ไม่ได้มี Snowflake อันนี้ก็เหมือนเผื่อใครจะอยากได้เขานะ แต่ว่าอาจจะต้องทำใจกับน้องที่บินนิดนึง ต้องขอโทษด้วยจริงๆที่บ้านกำลังมีการต่อเติม ก็เลยอาจจะมีเสียงดังแทรกเข้ามานิดนึงนะคะ Green Aventurine นะคะ ก็เป็นคล้ายกับหยกเลยนะ ก็คือนำความโชคดี นำโอกาส นำความรุ่งเรืองมาให้ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความอบอุ่น แล้วก็ผ่อนคลายนะคะ เป็นความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันในครอบครัวเหมาะกับคนที่จะใช้ทำงานสร้างสรรค์หรือทำงานที่ต้องใช้จินตนาการนะ ก็เป็นหาจักระด้วยเช่นเดียวกันนะ แต่อาจจะเป็นลักษณะของการที่เชื่อมโยงกับคนด้วยใจ เหมือนแบบการปลดล็อกบางอย่างในใจ ความรู้สึกในใจของเรา การที่เราจะเป็นคนที่ไว้ใจคนอื่นได้มากขึ้น หรือเป็นคนที่เปิดใจให้กับคนเข้ามาได้มากขึ้น ตัว Green Aventurine อันนี้ก็สามารถที่จะช่วยปลดล็อกจักระตรงนั้นได้ นี่คือไหมดำเนาะ มันอยู่ใน clear quartz แล้วก็เป็นเหมือนเส้นไหมอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็เป็นทั้งช่วยกระจายพลังงาน แล้วก็ช่วยเคลียร์พลังงานที่ไม่ดีออกไปเนาะ แล้วก็เป็นการปกป้องด้วยนะ เป็นการปกปักรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป้องกันภัย อันนี้หินค่อนข้างจะเก๋มาก แปลกมาก น่ารัก Selenite นะคะ Selenite เนี่ยเป็นเหมือนหินของตัวแทนของพระจันทร์นะคะ หรือว่าเป็นหินที่แบบเขาเรียกว่าไงอะ เหมือนมันมีแสงอยู่ในตัวของมันเลยเนาะ เพราะฉะนั้นพลังงานของเขาอะค่ะ มันจะมีความนุ่มนวลเหมือนกับแบบผู้หญิง เหมือนกับแสงจันทร์ ช่วยเคลียร์พลังงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หินจะมี2อัน หินจะมีทั้ง Selenite แล้วก็มีทั้ง Obsidian อย่างสีดำเนี่ยเขาก็จะแบบไล่พลังงานไม่ดีแบบออกไปอะไรเงี้ย แบบ ประมาณนั้น อันนี้ก็จะแบบเชิญออกไปเถอะนะคะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเนาะก็เหมือนแบบเป็นการขับไล่พลังงานที่ไม่ดีแบบสุภาพสุภาพหน่อย แล้วจริงๆตัวเขาเนี่ยเหมือนเป็นไม้กายสิทธิ์ที่สวยงามของธรรมชาติเลยอะดู ลักษณะของเขาอะค่ะจะเป็นแท่งเป็นเหมือนพุ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยบางทีหยินมีอันที่ใหญ่มากๆเนาะเอาไว้ช่วยคุมพลังงานหรือเคลียร์พลังงานให้กับหินของหยินทั้งหมดที่มีนะคะ จะเป็น selenite ก้อนใหญ่เลยแต่อันนี้จะเป็นแบบขนาดกลางๆนิดนึงแล้วก็อีกข้อนึงเลยนะคะ selenite เนี่ยเวลาล้างเขาอะล้างด้วยแสงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ หรือล้างด้วยเสียงหรือล้างด้วยควันแต่อย่าล้างด้วยน้ำนะคะ ล้างด้วยน้ำเนี่ยจะทำให้เขาเปราะเนี่ยเพียงแค่บางทีอะเราลูบเขาแรงๆไปอะมันก็จะมีเศษออกมาหลุดออกมานะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูแลเขานิดนึงอันเนี้ยค่อนข้างจะเป็นหินที่บอบบางเหมือนกับหญิงสาวไงอันเนี้ย แล้วเขาบอกว่าเหมือนนอกจากที่จะช่วยเคลียร์พลังงานได้แล้วเนี่ย ทำให้เหมือนเรามีออร่ามากขึ้นด้วยนะแบบสวยขึ้นอะคงความอ่อนเยาว์แก้ไขอารมณ์ที่แปรปรวนรวมถึงแบบทำให้มีชีวิตชีวานะคะ หรือจริงๆแล้วก็ดึงดูดความรักความอุดมสมบูรณ์ความซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นหินที่ควรมีไว้มากๆเลยอะ
Clear Quartz เนี่ยเขาเป็นที่สุดของการกระจายพลังงาน การ healing การเคลียร์พลังงาน ให้เราเชื่อมโยงกับพลังงานของธรรมชาติได้มากขึ้น หรือพลังงานของจักรวาลได้มากขึ้น เป็นคลัสเตอร์ก็เช่นเดียวกัน เขาก็จะช่วยส่องกระจายพลังงานออกไป เวลาที่อยู่กับหินอื่นๆนะคะ เขาก็จะช่วยกระจายพลังงานของหินอื่นๆที่อยู่รวมกันด้วยนะ ทำให้ความคิดเราเคลียร์ ทำให้เรามีสติ มีสมาธิมากขึ้น เหมือนเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ ทำให้จักระทั้งหมดสมดุลนะคะ ถ้าสมมติว่าใครแบบไม่รู้จะซื้อก้อนไหนอาจจะเริ่มต้นจากก้อนนี้ก่อนก็ได้ เป็นแบบเหมือนยาสามัญประจำบ้านของคริสตัลเลยอะ อันนี้เป็น Orange Aventurine นะคะ Orange Aventurine เนี่ยจะช่วยในเรื่องความร่าเริงสดใส ทำให้เราแบบมีความมั่นใจความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เพราะว่าเป็นจักระช่วงท้องเช่นเดียวกัน การกระตุ้นในเรื่องของทางเพศก็ได้นะ ทำให้เรารู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นอะว่าแบบเอ้ยเราแบบ ไปมั่นใจในความเป็นผู้หญิง หรือมั่นใจในความเป็นผู้ชายของเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย รวมทั้งความมั่นใจในตัวเองในด้านอื่นๆนะคะ ทำให้มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สนุกสนาน เพราะว่าสีส้มเนี่ยแค่มองดูเขาก็สนุกสนานแล้วนะ แต่ว่าพอมันเป็นสีจากธรรมชาติใช่ไหม เขาอาจจะไม่ได้สีสดมาก Celestite จริงๆ Celestite เนี่ยจริงอยากเก็บไว้เองมากเลยอะ แต่แบบเหมือนแบบ ถ่ายรูปไปให้หลายคนดูแล้วอะ ก็เลยต้องเอามาขาย เสียดายจัง เขาเรียก Angel Stone อะ เป็นเหมือน Angelic Stone นะคะ คือเป็นหินที่ทำให้เราช่วยติดต่อกับที่คุ้มครองเราได้ดีมากขึ้นด้วยนะ
ปรับสมดุลในเรื่องของแบบการพูดสำหรับเหมาะสำหรับคนที่จะพูดในที่สาธารณะด้วยนะคะ
พัฒนาจิตของเราอะค่ะให้สูงขึ้นด้วย
ทำให้เราแบบใจเย็นลง แล้วก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ เนี่ยแค่มองเขาก็รู้สึกว่าผ่อนคลายแล้ว เสียงข้างนอกดังมากเลย ขอโทษจริงๆ
โดยรวมความเชื่อของ Jasper เนี่ยนะคะ ก็จะเป็น
ความเชื่อตั้งแต่โบราณเนี่ยก็คือช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด รวมทั้งแบบทำให้เรามีความกล้าหาญในใจมากขึ้น กล้าคิดกล้าทำ มีความรอบคอบ ทำลายความกังวล ช่วยปลดปล่อยพลังงานความเครียด แถมยังแบบช่วยเพิ่มพลังทางเพศได้อีกต่างหาก แต่อันเนี้ยเขาเป็นลายๆนะคะ จริงๆความหมายเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันไปนิดหน่อยนะ แต่ว่า โดยมากเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันอย่างลายเสือดาวเนี่ยช่วยกระตุ้นจิตใต้สำนึกของเราอะค่ะ ให้เห็นถึงความต้องการที่แท้จริงของคนที่ครอบครองเขาอยู่ เหมือนเป็นลายขาวดำ ขจัดความเครียดในชีวิตอะค่ะ ทำให้เราค้นพบความสุขกับสิ่งที่อยู่รอบตัวนะ จัดการปัญหาต่างๆได้ดีขึ้น กระตุ้นให้เรากล้าที่จะคิด กล้าที่จะฝันมองโลกในแง่ดีมากขึ้นนะคะ อย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นหินที่ช่วยนำทางเราที่จะแบบทำให้เราไปอยู่ในทิศทางที่เหมาะสม อันนี้เป็นลายเสือดาว แล้วก็อันนี้เป็นลายม้าลาย เป็นแบบหินต่างๆกันน่ารักมากเลย วันนี้ที่จะมาโชว์หินก็อาจจะแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะตัดเอาเทปที่ไปคุยกับคนขายมาคนขายโชว์ของเนี่ยเลยสนุกมากทำให้คนที่เข้ามาดูได้ความรู้ไปด้วย แค่เราไปเดินดูก็สนุกแล้ว เราไม่ต้องซื้ออะไรเลยเรายังสนุกเลย แต่แบบหยินอาจจะเป็นคนที่ชอบอะเนาะเดินเข้าร้านไหนก็จะเจอหินบ่อยมาก ก็เลยอาจจะได้มาเยอะหน่อยสำหรับน้องๆอันนี้ก็พามาให้ดูเท่านี้ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเคลียร์พลังงานให้ทั้งหมดแล้ว แล้วก็ชาร์จให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนส่งก็อาจจะมีการ blessing ด้วยน้ำมนต์ทีหนึ่ง อันนี้ฝากไว้ค่ะ